สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับ GammieRider อีกแล้วนะครับ วันนี้ ผิดแผน ไปเยอะเลยนะ เพราะว่าผมอะ ตื่นไม่ทัน <laughs> ผมตื่นไม่ทัน แล้วทีนี้ ทีมก็นึกว่าผมไม่ไปแล้ว ก็เขาก็ไปกันหมด เหลือแต่ผมอะ ที่ต้องปั่น อยู่บนดอยนี่ คนเดียว ไม่รู้เขาจะรู้ว่าผมมาหรือเปล่าแต่ผมทักไปในกลุ่มแล้วผมจะไป แต่ไม่เป็นไรครับผม ทำพลาดเองก็ต้อง ชดใช้กรรมครับ อ่าตอนนี้กำลังจะขึ้น จะถึงทุ่งเกวียนแล้วครับ ตอนนี้ยืนพื้นคนเดียว สามเจ็ดสามแปดนะครับ ก็ยังอยู่คนเดียวนะครับ ยัง ยังไม่ถึงที่หมายเนาะ ก็ ผมดูแล้ว ผมห่างจากพวก พี่ๆไปประมาณสิบห้ากิโล ตอนนี้ก็คือผมต้องไล่ให้ถึง พี่ๆ โดยที่ทำให้เขาเสียเวลาน้อยที่สุดนะครับ เพราะวันนี้เราต้องคีปไทม์ ไม่อยากกลับบ้านดึกแล้ว ตอนนี้ถึง สามแยก เลี่ยงเมือง ลำปางแล้วครับผม เอ๊ะ เราจะไปแพร่กัน <laughs> บ้า เดี๋ยว โอเค ไฟแดง ไฟเขียว ไป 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 โอ้ยควันดำ ไปสบายสบาย I got you. I got you, bro. Woo! Hey. I'm gonna love again. โอ้ เห็นนั่นไหมครับผม เหลืองอลามอยู่บนดอยนั่นน่ะ อันนั้นที่เราจะไปนะครับผม อันนั้นเขาเรียกว่าทุ่งบัวตองนะครับ ทุ่งบัวตองแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ใน โรงไฟฟ้าแม่เมาะเรียบร้อยแล้วโอ้ โอ้ สวยงามคักๆฮะ โอ้วิวตรงนี้มันสวยมากๆเลย แล้ว ตอนนี้เพื่อนอยู่ไหนวะเนี่ย เออ ผมต้อง แป๊บหนึ่งนะครับ เอายังไงต่อวะเนี่ยเลี้ยว เลี้ยว แล้วมันก็ อันนี้เป็นไหนวะ อ๋อทุ่งบัวตองนี่ไง อ๋อเลี้ยวตรงนี้โอเค โอ้ภูเขาแปลกตา อีกสิบกิโลนะครับผม ตอนนี้ โอ้ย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 ทุ่งบัวตองอยู่บนนู้น อ้าย ไม่ไปได้ไหม <laughs> ไอ้ดูแค่ตรงดอกนี้ก็พอได้ไหมเนี่ยถึงแล้วเนี่ยทุ่งบัวตอง โอเค เรา ต้องทำได้ อ๋อ ก็ อีกสิบกิโลสุดท้ายมันก็จะเป็นดอยหน่อย โอเค ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถ สวยมากๆเลย เอาไหนวะ โอ้ สวยว่ะ โอ้ สองกิโลเมตรสุดท้ายครับผม ที่ต้องไต่ ดอย ตอนนี้ก็เวลา สิบโมงครึ่งนะ ปั่นมาได้หนึ่งร้อยกิโล สามชั่วโมง ก็หนักเอาเรื่องนะ แต่ก็ใกล้ถึงแล้วดูวิวข้างหลังผมสิ มันชันแล้วก็มันจะสวยอย่างเงี้ยไปเรื่อยนะครับแต่ ข้อเสียหลักๆเลยนะครับของการมาปั่นที่นี่นะฮะ ฝุ่นอะตะกอนเล็กๆมันเยอะมากเลยครับมันลอยฟุ้งในอากาศ ซึ่งเราปั่นอย่างนี้เราไม่รู้นะฮะ ผมหายใจเข้าเนี่ย ผม ผมไม่รู้นะครับแต่ผมรู้สึกเหนื่อย แล้วก็ มันเป็น มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่ามัน มันสะสมเนาะ แล้วก็ ผมมาเอ๊ะตอนที่ผมแบบเอามือลูบหน้าเนาะ เหี้ยฝุ่นเต็มหน้าเลย โอเค ก็เนี่ยแหละฮะ ปั่นในเมืองก็จะอารมณ์อย่างเงี้ยครับ อากาศไม่ดีแต่วิวโคตรสวย โอเคอีกน้อยเดียวจะถึงแล้วประมาณกิโลกว่า ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ นึกว่าจะไม่เจอกันซะแล้ว เรียบไง เรียบ ยิงยาวอ่ะร้อยโลอ่ะ มันมี ขึ้นได้เลย ถึงแล้วแล้วก็ ถึงแล้วแล้วก็จะกลับแล้ว ก็ประมาณนี้ แม่เมาะก็ประมาณนี้ ฝุ่นเยอะ ไปเราไหลลงกันเถอะ มาถึงแล้วไหลลง แม่ลืมเอาผ้าบัฟมาเว้ย อ่า โอ้ เนี่ยแหละความสวยอะ ไม่อยากปั่นลงเร็วเลย วิวมันสวยอะ Spending my whole life, everything you like. I wish it all is gonna right. Cause it's gonna be in six on my I saw you first that night. So five, six, more than love, I want to make you.
นี่ ทีม ทีมอัพทีมอัพ
ร้อยเจ็ดสิบแล้วเนี่ยเกินระยะสอง
เดี๋ยว แยกกันตรงนี้ครับเดี๋ยวทีมจะ เข้าไปสายในขุนตาลน้อย เราจะแยกกันตรงนี้ผมก็จะตรงไปกลับบ้าน ร้อน